สวัสดีค่ะ น้องบุญมากเองค่ะ ขอเชิญพี่ๆรับชม Best pactice ของหนองบุญมาก ไปชมกันเลยค่ะ
อำเภอหนองบุญมากนำโดยนายพงเทพจันนอกนายอำเภอหนองบุญมากขับเคลื่อนการขจัดความยากจนภายใต้โมเดลแก้จนคนบุญมาก โดยสามารถอธิบายพอสังเขปได้ดังนี้ บุญมากก็คือเรามี บุญมากที่มีกองทุนแก้จนคนบุญมาก แล้วก็มีกองทุนแก้จนระดับตำบลทั้ง 9 กองทุนนะครับบูรณาการ การจัดหาทุนนะครับทั้งทุนเงินทุนวัสดุแล้วก็ทุนคนนะครับเปรียบเสมือนดั่งน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับให้คนซึ่งเป็นกลไกคือคณะทำงานขับเคลื่อนในระดับต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เปรียบเสมือนดั่งเครื่องยนต์เนี่ยนะครับได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ จนก็คือเรามีครัวเรือนเป้าหมายนะครับจากทั้งจปท TPMAP แล้วก็จากครัวเรือนอื่นที่คณะทำงานเนี่ยนะครับได้สำรวจพบนะครับจากความยากจนฉับพลันทันด่วนนะครับจำนวน 376 ครัวเรือนนะครับแก้ก็คือการแก้ไขปัญหาความยากจนครอบคลุมทั้ง 5 มิตินะครับในปี 2568 เนี่ยหนองบุญมากสามารถช่วยเหลือครัวเรือนทั้งสิ้นนะครับ 3,080 ครัวเรือนนะครับคิดเป็นมูลค่า 9.5 ล้านบาทเศษครับ
การขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยกองทุนแก้จนคนบุญมาก ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรี และชมรมอาสาพัฒนาชุมชน อำเภอหนองบุญมาก ประจำปี 2568 อำเภอหนองบุญมากมีเป้าหมายจำนวน 376 ครัวเรือน ลำดับขั้นตอนการดำเนินการมีดังนี้ 1. รวบรวมข้อมูลเพื่อกำหนดแผนผังพื้นที่ วิเคราะห์ข้อมูล 2. ลงพื้นที่เพื่อวิเคราะห์ตามหลัก 4 ท 3. ประชุมวิเคราะห์เรื่องเป้าหมายเชิงรุก เพื่อกำหนดแผนและแนวทางแก้ไขปัญหา 4. ปฏิบัติตามแผนที่กำหนด 5. ลงพื้นที่ติดตามผลตามแผน 6. รายงานผลงานและรวบรวมข้อมูล ทำรายงานสรุป โดยใช้พลังชุมชน ให้ชุมชน ช่วยชุมชน เน้นให้คนในชุมชนช่วยเหลือคนในชุมชนเองก่อน โดยไม่ต้องรอการช่วยเหลือจากภาครัฐ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง